สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้เย็บไปอยู่ดีๆ หนวดกุ้งขาด นี่คือปลายหนวดกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมาก่อน วิธีเอาหนวดกุ้งออกก็คือขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ขันออกมาเยอะๆเลยนะครับ บางทีขันออกมาไม่สุดนี่มันจะอาจจะยังติดอยู่ มีพี่ๆบางคนก็แชทมาถาม ว่าทำไมเอาออกไม่ได้แบบนี้ ก็คือขันน็อตตัวนี้ออกมาให้สุด แล้วก็ใช้สองมือดึงออกมาแบบนี้ บางทีมันไม่ค่อยได้เอาออกตัวนี้ใช่ไหม มันก็ออกยากนิดนึง ก็ดึงออกมาแบบนี้ บางทีก็อันนี้ก็หลุดออกมา มีน้ำมันด้วย ถอดด้ายออกก่อน ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นเลย จากนั้นใช้ไขควงเล็กแบบนี้นะครับ ขันน็อตตัวนี้ ระวังตัวนี้หลุดหายนะครับ เอาออกมาเก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้าขันน็อตตัวนี้ไม่แน่น ตัวนี้อาจจะหลุด เย็บไปเย็บมา ตัวนี้อาจจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ต้องขันน็อตตัวนี้ให้แน่นๆ เวลาเอาใส่เสร็จนะครับ นี่ผมถอดออกมา นี่จะมีตัวนี้มันขาดอยู่ข้างในนี่ นี่ครึ่งหนึ่งมันอยู่ข้างในอยู่ แล้วก็ปลายมันอยู่ข้างนอกเลย มันขาด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกลางคืน ยังไม่ได้ไปซื้อ รอพรุ่งนี้ก่อน ตอนนี้ผมจะมาดัดแปลงเอาก่อน ถ้ามันขาดแบบนี้เราก็สามารถดึงออกมา ดัดแปลงดึงออกมาก่อนก็ได้ นี่ครับ ดึงออกมาเลย เพราะว่ามันเป็นเกลียว มันยังมีเหลืออีกเยอะเห็นไหม ก็ใช้คีมดึงออกมาเลย แบบนี้ ดึงมาเพื่อที่จะรัดให้มันเป็นหนวดกุ้ง นี่นะครับ แล้วก็ดูตัวเก่าก็ได้ ไปไหนแล้ว หายไปไหนอีกแล้ว นี่ แบบเก่าของมัน มันก็จะอยู่แบบนี้ ขึ้นไปแล้วก็หักลงข้างล่าง หักลงข้างล่างก็โค้ง เอา ก็ทำตามมัน ก่อนอื่นยืดให้มันตรงก่อน ตรงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็หักลงข้างล่างตาม แบบนี้ ทำพอใช้ได้ก่อน แล้วก็บีบให้มันเข้ากันแบบนี้ นี่ ทำง่ายๆก่อนนะครับ ที่มันอาจจะยังไม่สวย เอาทำชั่วคราวไปก่อน แบบนี้นะครับ ดึงออกมา นี้เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม เช็ดก่อนข้างใน อาจจะมีฝุ่นมีอะไรติดอยู่ข้างในอยู่ ไหนละ เปิดไฟหน่อย ทุกตัวมันจะมีเดือยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ เดือยมันตัวนี้ เห็นอยู่ใช่ไหมครับ มีเดือย ทุกตัวจะมีเดือยอยู่ข้างในอยู่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ให้เอาใส่กับร่องตัวนี้นะครับ นี่ เวลาเราเอาหนวดกุ้งเข้าไปเนี่ย ให้มันเดือยตัวนั้นมันใส่ตรงนี้ ให้มันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้เข้าไปก่อน เวลาเราใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ วิธีใส่ ให้เอาปลายหนวดกุ้งนี้คล้องเข้ามาตัวนี้ก่อน ก็หมุน หมุนเอาตัวนี้เข้าไปข้างใน แบบนี้ ดูเหมือนว่ามันจะสั้นไป เมื่อมันจะสั้นไปก็ต้องดึงออกมาก่อน แล้วก็ดึงออกมาอีก เห็นไหม มันยังยาวอยู่ ใส่เข้าไปใหม่ ก็คือเอาปลายตัวนี้คล้องเข้ามาตัวนี้ก่อน เห็นไหมครับ วนเข้าไปแบบนี้ โอเค น่าจะได้แล้ว เห็นไหมที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยมันจะมีเลื่อยตรงนั้น แล้วก็จะมีร่องอยู่ตรงนี้ ให้มันเข้ากันนะครับ มันถึงจะไม่ดิ้นไปมา นี่ ถ้ามันเข้าล็อกมันแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นี่ จะดีดแบบนี้ ตัวนี้ทำไม่ค่อยสวย คลิปก่อนนะทำสวย โอเค แค่นี้ใช้ได้แล้ว ถ้ามันเข้าเดือยมันก็จะดีดแบบนี้ <coughs> ถ้ามันไม่ตรงเดือยมันก็จะไม่ดีดนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ล็อกไว้ น็อตตัวเดิมเนี่ย กดเข้าไปล็อกให้แน่นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะดีดแบบนี้
อืม
ง่ายๆครับเพื่อนๆ วิธีเอาใส่ ไม่มั่นใจก็ล็อกอีก อย่าลืมตัวนี้นะครับ
เนี่ยจะยากตอนใส่
นี่แบบนี้
ดันเข้าไปให้สุดเลยเหรอ หรือพอดีดหนวดกุ้งได้
ที่จริงมันต้องหักหนวดกุ้งออกมาข้างนอกก่อน หักมาแบบนี้แล้วก็ทำมุมโค้งของมัน โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยกตีนผี ใช้เข่ายกตีนผีดูว่ามันอ้าไหม เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยถ้ามันอ้าแล้วก็ล็อกได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหา มันดีดอยู่
บางทีเรายัดเข้าไปแล้วมันไม่อ้าเนาะ
บางทีเรากดเข้าไปมาก บางทีเราใส่ไม่ถึงแบบนี้ เอาแบบนี้ มันไม่ถึงตัวข้างในที่มันจะดันตัวนี้ออกมา นี่ตัวนี้ช่วยดันเพราะให้ตัวนี้อ้า นะนี่ดัน
แน่นเกินไปก็ไม่ได้นะ ลองดู วิธีเช็ค
ดึงออกมานิดนึงก็ได้ให้มันห่าง อย่าให้ชิด ตัวจักรมากเกินไป จากนั้นก็ล็อกน็อตตัวนี้เหมือนเดิม ถ้าไม่มีหนวดกุ้งแบบตัวนี้ถ้าเราไม่ดัดใส่เนี่ย เย็บไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะงอก ตัวนี้จะเป็นตัวตีได้ เห็นไหม เราไม่ต้องขยับเข้าไปชิดมากเกิน ถอยออกมาสักนิดนึง ดึงออกมา แล้วก็ล็อกไว้ ถ้ามันไม่อ้าแล้วก็ขยับเข้าขยับออกปรับมัน ดันเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ยกตีนผีดูว่ามันอ้าก็ โอเคเลย
ต้องให้มันขยับมันอ้าเนาะ
ให้สิ่งตัวนี้มันอ้า จากนั้นก็ ลองทำดู มันตีได้อยู่ ได้เย็บไป ไหมมันตีได้
ถ้าหนวดกุ้งไม่ขยับก็ต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่ถ้ามันยาวเกินไปมันจะมาซนตัวนี้แล้วก็ทำสั้นกว่าเดิม โอเคแค่นี้ก็
คลิปหนวดกุ้งก็ลงไว้หลายคลิปอยู่นะคะ
ตัวนี้มันตกเป็นกลางคืนก็เลยทำรีบรีบหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรหรือว่าไม่เข้าใจวิธีใส่หนวดกุ้งก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ